สวัสดีครับท่าน FC ทุกท่านนะครับ ซ้ำสวัสดีเมียด้วยนี่เนาะ เมียเป็นคนถือกล้องนี่ นะครับ นะ บาดนี้ได้หนูสุกแล้ว บาดนี้หนูตัวบักเยอะ หนูตัวละโลนะครับ โลปลายพุ้นละครับ
นั่งกันถ่าย
สร้างเบิ่งละ
กินหางหนู
โอ้ พุ้นนะ พอมาแตงกินกับนะครับ พุ้นนะ แจ่ว โอ้ย แจ่วมะกอก
ยกหนูตัวนี้เลย ยกให้ลงยก
แจ่วมะกอก
เบิ่งได้หนู หันมาดิ
โอ้ย หนูตัวใหญ่ๆ เลยนะครับ ตัวใหญ่ๆ ข้างหลังเลยนะ โอ้ย แฮมแท้ อุ้ย พุ้นนะ ปักเนี่ยพุ้นนะ เออ หัวคอนแจ้ง
FC อุ้ย ซื้อหนูมากิน
เกือบมาก่อนนะ เออ มาเลย FC เด้อ เยอะกันดิ มาคู่ประสบานเลยนะ เสื้อตาตำรวจเสื้อนะครับเด้อ เดี๋ยวเป็นคู่
มักสิ
เออ มักตาเขาซื่อๆ ครับ มักชุดเนี่ย มักตาเนาะ มักชุดเพื่อชุดทหาร ชุดตำรวจเลยนะ แต่ว่าเฮ้ยเปลี่ยนมันไม่เปลี่ยนครับ มีกล้าเปลี่ยน ยังมักชอบครูคือเก่าครับ อาชีพครูดี มักเป็นอาชีพที่น่าสนใจคือเก่า แต่ว่าครูบ้านนอกนะครับนะ นี่นะ เสื้อชุดเพิ่นก็ได้หาอยู่หากิน เอาเป็นชุดตำรวจชุดทหารแบบลุยๆ สามารถไปหาอยู่หากินได้นะ เสื้อชุดครูไป ก็สิไปหาหนูหานกขึ้นโพด
ไอ้ภูจะได้ลูกบ่
โอ้โอ้โอ้
เอ็ม เอ็ม เอาให้พ่อ อันลูก เอาพ่อ เอาให้ลูกกินนะ หมูน่ะ เอาหนัง เอาหนังมากิน
มากันตันเลยเร็วๆ มานี่ มานี่ มาเลย มาเร็วๆ อันนี้กันนี่คนดังขึ้นเดี๋ยวด้วยนี่ นี่คนดังนี่ มาข้างๆ ด้วยนี่ มันได้หนังเนี่ยมาเกาะกระแสด้วยนี่ เกาะกระแสคนดังนะครับ มา หลานชายนะครับ หลานชายนะ ที่มักทหารคือเดียวนะครับ สวัสดีครับ ทุก FC ทุกท่านเนอะ สุดยอดเลยนะครับ นี่กับหลานชาย กินข้าวคำเยอะคือเดียวนะครับ แซ่บ ข้าวแบบแซ่บ ชอบทหาร ชอบตำรวจคือเดียว
อย่าเบิ่งนี่จะเป็น
นะครับนะ นี่นะ
กินไหม
ให้ลุงกินด้วยนะ นี่ นี่ นี่ลูก
โอ้ นี่มีตายอันนี้ ดิน
เอาเนื้อให้อีมุนกินนะ
งาบอันนี้นะ หลานชาย
นี่เอาตัวนี้ให้น้องนะเอ็ม เอาอุ่น
มาเด้อครับเด้อ
ไป ไปนี่ไปกิน
มากินมามา
ไป ไป ไปนั่งอยู่
เด้อ มาละครับเด้อ การปั้นข้าวเหนียวเนี่ยนะครับ ไม่ต้องใช้ทั้ง 5 นิ้วปั้น ตามปกติใช้ประมาณ 3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ ปั้น แล้วก็เขาก็ปั้นพอโยๆ ส่ำนี้มีปั้นอำลำแข็งอักดักจะมีแม่น มีเป็นตาแซ่บครับ ต้องปั้นเพราะเนาะนะครับ จริงๆ จำคักๆ เลยบาดนี้ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ เบ๊ะเบ๊ะเลย ทั้งโบ๊ะทั้งเบ๊ะบาดเนี่ย
ขาหนู
ขาหนูบาดเนี่ย
ขานี่เลย
ขานี่เตะออกมา พวก เกือบส่ำฝ่ามือขา เกือบส่ำฝ่ามือ มา
ยังไปหาลูกอีทเจ้าของ
หลานชายเลยมา คำเดียวเดียว เขา
คำเดียว
ผักครับ
ไม่เหมือนติดปาก
พูดอ่ะ แซ่บเลยนะครับ แบบลุยๆ เนี่ย ปิ้งหมูหนังมันก็คักนะ หนังมันก็ โอ้ย กรอบ
น้ำแจ่วมะกอก
แจ่วมะกอกวะ เสือมะกอกของแท้เลยเนี่ยครับ มะกอก คำนี้เหรอ โอ้ย พูดอ่ะ
ตายแล้วตาดูน คำเยอะกินตาตี
อ๋อ มีลูกสาวกันเนี่ย
เนาะ สาวกันเลยเนาะ ไส้ปะนี่ ไส้มันที่เด็ดเลยนะครับเด้อ ไส้เพราะว่าอัน มันหากินตาม เขาเรียกว่าสมุนไพรเนาะ อยู่ป่า ไส้มันก็คักคือเดี๋ยว อำลำ ขมอำลำ นะ
มีน้องเลย
ปะมันแบบเรื่องไส้มันคักเด้อ
ตัวกระตูขา
พูดอ่ะ ตับไตมันอยู่นี่เบิดเลย
ข้าวอันอ่อนอยู่ได้ของเรานะ
เพิ่มข้าวกัน
ผสม
อาการที่ไม่สร้างคอนเทนต์เขาบอกเขาเราบอก
ฮะ ซักไม่แล้วบอก
เอาลูก
ซักเพื่อเรานะ อันนี้มันมีนะ นี่เอาบอก
เจ้ามากด